เฮ้ย มึงทำอะไรอยู่วะ กูคิดเครียดว่ะ กูแม่งไม่มีอะไรทำเลยว่ะ เอ้าไอ้เหี้ย แล้วมึงทำอย่างนั้นทำไมวะ กูกำลังหาอะไร enjoy ทำอยู่ เนี่ย กูหา enjoy มาตั้งนานแล้วเนี่ย แม่งแคะไม่ออกสักที โอเค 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 กูไม่กวนมึงนะไอ้สัส
กวนส้นตีนกูเหรอ
เฮ้ย มึงใช่ยกน้ำหนักอยู่หรือเปล่าวะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ฮะ อะไรนะ กูถามว่าเมื่อกี้อ่ะมึงยกเวทอยู่หรือเปล่า เออ ใช่ แล้วทำไม กูยกผิดนะ ฮะ กูยกนี่กูผิดเหรอ ฮะ ก็เออดิวะ ใครก็ยกน้ำหนักกันอย่างนั้น เขายกน้ำหนักกันอย่างนี้ ดู หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม มึงกวนตีนกูอย่างเงี้ย ระวังตัวให้ดีนะไอ้สัส เออ ขอบใจมากเพื่อนที่เป็นห่วง ขอบใจมาก ขอบใจมาก เป็นห่วงนะมึงอ่ะ เป็นห่วงนะมึงอ่ะสิ เป็นห่วงให้กูไอ้สัส คุณรู้เปล่าว่าช่วงนี้แดดมันร้อนมาก มันก็แหงดิ มันจะมีช่วงไหนไหมล่ะที่แดดมันหนาว ไอ้บ้า กูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เอ้า แล้วมึงหมายความว่าไงวะ กูหมายความว่าตอนเนี้ยไม่ได้มีแค่แดดละที่ร้อน กูเนี่ยร้อนไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไอ้ที่มึงถือมา อ๋อ ไอ้เนี่ยเหรอ ก็กูมา